มาโลครบแล้วเนาะครบแล้วพอแล้ว
มาละลอตี
พี่หรือยาวแล้วเนาะจดหมายพี่เคยใส่ซองส่งให้น้องนี่แล้วประมาณ ทำไมไม่ตอบไม่ชอบก็จนตกมา จะได้มันเสียเวลาควายตานตา นาวานาขึ้น
อะโดนนี่
หรือว่ามีไฟไหม้ช่วงกรอปล่อยให้พี่เฝ้ารอเฝ้ารอคนใหม่ขวายืน ถึงได้หมอผ่าน พี่นางสดใสกล้ำกลืนไม่เนื้อว่าแม่ขวายืนจะกลางไปอึง เสียแล้ว เนี่ย อุระเอินดวงพี่เคย ร่างคำ น้อชมาแปลงฟ้าจะชับไป แล้วหรือ อย่าลือสิเล่าพี่เฝ้าแต่คิดถึงเธออย่าให้เราละเมอครอเธอไปความเปลี่ยวแฟน จางคือนั่งได้ไหมน้อ ว่าเพไม่เดือสีสอ ที่แลน้อลุลอยกระทง
แล้ว